ไม่ได้ดู skill ไม่ได้ดู kill ตัวเองเลยนะเนี่ยโอ้โห เอาละครับดักหน้าครับ skill เดิมแบบเดิมสูตรเดิมเป็นไงล่ะนี่ไงล่ะ ก็บัดเคิร์ฟก็บัดเคิร์ฟก็บัดเคิร์ฟก็ไม่ได้เคิร์ฟเอ้ย มันลอดเงื้อมือเราไม่ได้ยังไง
Defeated. Bloodbath.
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่น ROV กันดีฝ่านะ แต่ว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย จะโดนคิวยับยับหรือเปล่า อันนี้ ลงแรงมานะผมแรงอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่สันทัดจริงๆไม่ได้เล่นนานมากเลยอะแล้วก็ไม่เคยลงแรงด้วย แต่ว่านะ นานๆก็ มาเล่นทีนึงเอาละเล่นขำๆแล้วกันนะถ้าว่าจะกากอะไรขึ้นมาเนี่ยก็อย่าว่ากันละกัน น้องๆที่มาดูก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าว่ากันนะว่าเอ้ยกากเว้ยอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว นะครับไปลุย เอาละมาละกูเอาเลยครับไปไหนดีไปกลางก่อนเลยครับพี่น้องเอ้ย ออกของมานาก่อนเลยเราสายมานานะ ก็ไม่รู้นะโดยส่วนตัวผม ที่เคยเล่นเกมฮอนมาก่อนอะเล่น ROV ผมคิดว่ามันง่ายมากเลยอะมันไม่ต้องดักอะไรกันมากนะครับ แรกๆก็คือเราก็เนี่ย ใส่ skill ไปเปิด skill มัน cooldown เร็วมากมันไม่เหมือนเกมฮอนอะเนี่ยนะ ไอ เฮีย เอ้ยโดนไปแล้วหนึ่งคิว มาแล้ว first blood ด้วย เฮ้ยเก็บยาละโอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยบ๊อบ
An enemy has been defeated.
ก็จะ up skill หนึ่ง นำไปก่อนเลย ด้วยความเคยชินนะตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้วนะในบรรดา ฮีโร่ของ ROV ซึ่ง มันเล่นง่ายอ่ะแล้วมันก็ไม่ต้องอะไรมากปล่อย skill แล้วก็เดินหนีได้อะไรเงี้ยไม่ต้องตีบ่อยด้วย เป็นคอยเป็นตัวคล้ายๆกับ
An enemy has been defeated.
เปิดก็ได้เจ๊งก็ได้ลัสก็ได้ผมว่ามันโอเคนะตัวนี้ยืดหยุ่นมากเลยอะแล้วมันไม่ต้อง ไปบวกใครเขาเยอะนะครับเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว วางไว้ โดนสิครับ โดนสิครั บ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยนี่มึงเด็กหรือเปล่าเด็กมาเล่นหรือเปล่า เด็กใช่ไหม มาละ ดูข้างล่างข้างล่างเป็นไง ข้างล่างโล่งข้างล่างปล่อยโล่งเลยเอ้ยเราลงไปแล้วเราลงไปแล้วพี่กำลังไปนะน้องน้องรอพี่ด้วย เฮ้ยนี่ดักแม่งก่อนเลยกันแม่งหนีไงตามมาได้ตามมาได้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะก็มันแค่ก็มันแค่ ก็มันแค่ดักอีกดักอีกไง จะไม่น้อง skill ไม่เก่งนะครับ skill ปากเก่งมากเลยตอนนี้ เอาใครทักไลน์มา ไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งคุย กำลังจะตีนะครับ ไปไปไป ดันไปดันไป ดันไป คนไม่สนฮะเราตีป้อมอย่างเดียว skill ulti มาแล้ว กดไลค์ให้หน่อย มาแล้วครับ ulti ไปแล้ว ได้แล้วได้ไหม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 
An enemy has been defeated.
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมได้เลยใครได้ เอาอดแดก
Double kill.
อดแดก ไม่เป็นไรตีป้อมได้กูได้เหรอเอาสรุปกูได้ใช่ไหม
Ultimate.
แต่ครับ หนึ่งป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
ดันเข้าไปดันเข้าไป เสีย เล่นเกมนะฮะอย่าคิดมาก เราอันเตอร์ไปกันแล้ว
An ally has been defeated.
skin นี้มันสวยมากเลยอ่ะมันเป็นสีทองทองนะ ได้
Onslaught.
เอาจะว้าวเลยจะว้าวเลยตี
Double kill.
สบายใจ กลับก่อนไม่ไหวละเลือดจะหมด
Your team has destroyed a tower.
เรามาเติมแล้ว เอ้า อ๋อเรากดให้เขานะครับ
Executed.
ดันไปดันไปนี่เราดู minimap ฮะดู minimap กำลังตีกันใช่ไหมโยนไปก่อนโยนไปก่อนเฮ้ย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 
Dominating. Dominating.
อย่าเรียกว่าฝีมือฮะเรียกว่าฟลุก ฟลุกโคตรตีเข้าไปตีเข้าไปนี่ ปลาเปิดกูไม่ต้อง
An enemy has been defeated.
ปลาแม่งหรอกกูดันเลนเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะดันเข้าไป ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายมากเลยนะ
Ultimate.
ถ้าเล่นฮอนนี่ยากกว่านี้อีกนะบอกเลย คนเล่นฮอนจะเข้าใจดีครับว่ามันค่อนข้างที่จะ
Legendary.
เป็นไงเล่าจัดไป
An enemy has been defeated.
เอ้ย เฮ้ยช่วยไว้ก่อน จะบวกเลยน้องจะบวกเลยน้องจะบวกหรือเปล่าจะบวกหรือเปล่าจะบวกหรือเปล่า จะบวกหรือเปล่าเป็นยังไง รอดไปมึงรอดไปมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Onslaught.
เอ๊ะยังไงเพื่อนไปไหนกันบ้างเพื่อนไปไหนกันแล้วเดี๋ยว ขอวาร์ปก่อนไม่ไหวแล้ว กลับไปเติมของก่อน <laughs> ชื่นใจ ไปเลนบนบ้างครับ เลนบน กำลังนัวเลย โอ้นี่เราคิว21ตัวเลยเหรอโอ้ซัดไปแล้ว6ตัวเนี่ยผมไม่ได้ดู skill ไม่ได้ดู kill ตัวเองเลยนะเนี่ยโอ้โห เอาละครับดักหน้าครับ skill เดิมแบบเดิมสูตรเดิมเป็นไงล่ะนี่ไงล่ะ ก็บัดเคิร์ฟก็บัดเคิร์ฟก็บัดเคิร์ฟก็ไม่ได้เคิร์ฟเอ้ย
An enemy has been defeated.
มันลอดเงื้อมือเราไปได้ยังไง ไม่เป็นไรไปมันตามไปแล้วเพื่อนเราตามแล้ว
Bloodbath.
จัดไป ตีป้อมคนไม่ตีครับจะตีป้อมไปก่อน
Destroyed a tower.
เก่งกับป้อมครับคนไม่เก่ง
Your tower has been destroyed.
ออกอะไรดีนะ เตรียมตัวฮะเราออกของป้องกันนี่เอาละนี่แหละคือ
Legendary.
item สำคัญของเราเลยนะครับ ได้ทั้งถึกแล้วก็ได้ทั้ง mana ด้วย เอามาดิครับก็เป็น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 ครับ เป็นไงล่ะฝึกมาใหม่น้อง มาเลย มาเลยมาสิครับก็เป็นครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูดาวก่อนเดี๋ยวใจเย็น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 เย็นเดี๋ยวเอามาดิครับก็เป็นครับเอาเฮ้ยไปไหนโอ้โหกู skill ไปไหน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เป็นไงอาจารย์ เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอดไม่ได้ยังไงเดี๋ยว โอ้โห เอ้ย โดนไม้ที่ฟันออกไป โดนไหมโดนไหม
Destroyed a tower.
โอ้ ย น่าจะไม่โดนนะ มันรอดเงื้อมมือเราไปได้อะ
Your team has destroyed a tower.
แต่ถ้าไหนเพื่อนเราไปไหนกันแล้วโอ้ยนี่ กระจกตรงนี้ใช่ไหมยังไม่เข็ดใช่ไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหมเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อน โยนมาที่ฟันออกไป โยนออกไปโยนออกไป
Double kill.
หนึ่งป้อม ต่อเลย จะไปตีบอสลูกดีมากลูก นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
ดันครับทีนี้เราดันต่อครับเอาเพื่อจะวับเพื่อจะวับเอาไม่ต้องวับแล้วมากับพี่ไม่ต้องกลัวน้องพี่พาไปเองเดี๋ยวพี่พาบวก ตีเข้าไป ตีเข้าไป ดันมาอีกแล้วครับอ้าวเฮ้ยอะไรวะ แตกแล้วเหรอ โอ้โห ไวเกิน แตกไวแบบนี้เขาเรียกว่า ก็แตกไวนั่นแหละ
Good man
นะ นะ ฮะ
needs a good gun.
ก็มึงควรจะได้หรอกแหมมึงนี่รัดกู มึงนี่รัดกู อะไรก็ไม่รู้อะไอเทมนี่คือเพิ่งอัปเดตมาผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เอาไปเลยโอเค MVP ยอมครับผม ดูซิเราคิวไปเท่าไหร่ อ๋อคิวไป8แน่ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับก็คือ นี่คือ สไตล์การเล่นของผมนะไม่เน้นบวก เน้น support เพื่อนเนาะแล้วก็ตอดเรื่อยๆและขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยไปแล้ว